สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องยักษ์เขียวออฟโรดนะคะ วันนี้เราพาพี่ยักษ์เข้ามาที่อู่พี่ณนะคะ พี่เทศขับมาเองนะคะ ไม่ต้องลากไม่ต้องอะไร ถือว่าเครื่องนี่ยังปิ๊งยังนิ่งอยู่นะคะ แต่ว่าสภาพข้างๆรถแล้วก็รอบๆรถเนี่ยก็จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ
ถ้าปีง่ายๆเนี่ยหมดปุ๊บยิงต้องยิงแบบ
นี่นะคะ
ล้างขาไว้แล้วก็จุด
ก็ จะประมาณประมาณนี้มันก็ไม่ได้มีเป็นอะไรอะเนี่ยนะคะ กระจกกระจกหลังทั้งสองฝั่งนะคะ กระจกหลังทั้งสองฝั่งนี่คือแตกหมดเลยนะคะ แต่ว่ากระจกหน้ากระจก กระจกข้างหน้านะคะสองฝั่งยังอยู่เพราะว่าเปิดเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมีพวกนี้นะคะ ที่แบบ
ปั๊มลมไม่ทำงาน
มันบุบบุบ
ไม่ช่วย
ตรงนี้นะคะ ที่มันบุบบุบไป
ไฟยังมีใช่ไหมล่ะยังบินได้
แล้วก็นี่นะคะ ประตูหน้า ที่มันบุบ
แล้วก็ไอ้แดงมันก็
ก็มีเย็นๆบ้าง
แล้ว หาไม่เจอด้วย
กระจกหน้าค่ะ กระจกหน้านี่คือแตกไปเพราะว่าหลังคามันยุบ หลังคามันยุบช่วงม้วน มีไฟ ส่วนเครื่องนี่เดี๋ยวต้องไล่ดูใหม่
เออเราน่าจะ
วิทยุนะคะ วิทยุนี่น่าจะเสีย น่าจะช็อตไปหมดแล้วแหละ มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้ไอ้ที่ล้มมา เนี่ย ฝั่งฝั่งนี้มันล้มมาก่อน แล้วก็เนี่ยกระจกกระจกมันก็จะเป็นแบบนี้ แตกๆหน่อย ประตูฝั่งนี้ก็ยุบ นี่นะ ประตูฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ยุบนะคะ อันนี้พี่ติ่งกำลังดูอยู่ว่าจะเคาะขึ้นไปทางไหนดี <laughs> นอกจากที่ไล่ๆมามีตรงไหนอีกบ้างไหมคะพี่เทศ
ไม่มีอะไรมากหรอกนิดหน่อย
ไม่มีอะไรมาก
ที่ที่ที่ปกติอะอยู่นิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อย
นิดหน่อยที่มันปกติ
<laughs> ที่อ๋อที่มันปกติอันนิดหน่อย
ใช่
นอกนั้นคือ
ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
ชกหลังใช่ไหม ชกนี้มันแตกแล้วมันเด้ง
เออจับ
มันโดด เอาไอ้หกเก่าใส่ดีกว่าแกนเล็กแต่ว่ามันไม่รู้อ่ะ
อ๋อเนี่ยนะคะฝากระโปรง มีฝากระโปรงที่มันพับครึ่งไปนะคะ ตอนที่ ตอนที่ขึ้นมาบนเนิน แล้วมันกระแทก ก็รอบๆมันก็ ไม่ได้มีอะไรมากนิดๆหน่อยๆแต่มันรอบๆนะคะ <laughs> มันก็เลยเหลือนิดๆหน่อยๆที่ไม่เป็นไร <laughs> แต่อันนี้คือพี่เทสขับมาเอง พี่เทสขับขับมาไว้ที่อู่เองนะคะไม่ไม่ได้แบบไม่ต้องลากไม่ต้องอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่า ปกติ <laughs> ประตูประตูหลังขวานี่เปิดจะยากนิดนึง บวมน้ำ นี่นะคะรวมๆนะคะ เดี๋ยวค่อยๆไล่ๆไปนะแต่ว่าคง คงไม่ต้องทำสีใช่ไหมพี่เทศ
ทำเอาเดิมๆนี่แหละ
อ่ะเดิมๆอย่างนี้เลยนะเคาะๆเอาหน่อยเนาะ
ดิบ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 
ทีนี้ทีนี้ไปไหนไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ <laughs> ลุยเต็มที่ <laughs> โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวว่าเราจะมาอัปเดต ทำรถยักษ์กัน เดี๋ยวให้พี่เทสเช็ครอบๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะ มารีวิวให้ฟังว่า เก็บอะไรกันไปบ้าง
ก็จะขึ้นฝั่งตรงข้างไหน
โอ้โห ท่อขึ้นฝากระโปรงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
นี่
อันอันนี้มันไม่ได้อยู่ในแผนนะ
ไม่เห็นพูดเดี๋ยวท่อขึ้นฝากระโปรงข้างในอยู่เนี่ยดู
เออหนูก็คิดหนูก็คิดว่าเช็คความพร้อม
ช่างเขาจัดได้ ช่างเขาจัดได้เห็นบอก ช่างเขาทำได้หมดเลย จะบอกว่าเด้าเป็นเจ้าของก็ไม่ใช่
ก็เรียบร้อยครับพี่ยักษ์ ไม่มีอะไรละ เรียน
ทำอะไรไปบ้างพี่เทส
ก็ กระจกหน้า กระจกหน้าหนึ่งบาน
อ่ากระจกหน้าใช่เพราะว่ากระจกหน้าตอนที่ลงน้ำไปแล้วก็แตกพร้อมกับกระจกหลัง
กระจกอ่ากระจกประตู
กระจกเอ่อประตูหลังสองข้างเลยนะคะ
ประตูหลัง
แล้วก็
ประตูหลังแล้วก็มี กระจกมองข้างมันแตกข้างเดียวแหละก็เลยเปลี่ยนไปเลยสองข้าง
อ๋อ อันนี้แตกข้างเดียวก็เลยเปลี่ยนเป็นคู่ไปเลย
เวลาเข้าป่าได้พับง่ายๆเลย
ส่วนตรงนี้ก็เป็นร่องรอยเดิมที่ลง ก็ไม่ได้เก็บอะไรเนาะ ไม่ต้องเก็บละ
นักรบ นักรบย่อมมีบาดแผล แล้วก็พกอุปกรณ์พวกฟิว ฟิวชุดไฟทั้งหมดก็คือไล่อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนรีลงรีเลย์เสียที่จมน้ำมาก็เปลี่ยน
อืม อืม
ก็ประมาณนั้น
แล้วก็เนี่ย ข้างบน
ข้างบนก็ให้ช่างอาเคาะ
อ๋อบนบนบนฝากระโปรงไว้บนเขาเรียกหลังคา
ช่างอาช่างอาเคาะ ช่างชัน ให้กระจกบานหน้ามา
อันนี้อันนี้คือเคาะขึ้นให้ช่างอาเคาะขึ้นช่างชานให้กระจกบานหน้ามา
พี่ชานให้กระจกบานหน้ามา อ่า กระจกประตูสองข้างซื้อ ก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นั้นแหละเบ็ดเสร็จก็ซ่อมอยู่ประมาณ
มีแอบทำตรงไหนที่ไม่ได้บอกบ้างไหม
มีไหมไม่มี
<laughs> ไม่มีแน่นะ และเห็นคุยกันทุกวันเลยกับพี่ดะเนี่ย
วินก็ปกติไม่มีอะไร
เห็นว่าตัวอะไรของวินมันหายไปนะ
ตัวนี้ไอตัว ไอตัวดึงปลดล็อก ฟรีสปูล
อืม
อือหือหายไปกับน้ำ
แพงด้วยใช่ไหม
ก็ หลายพันอยู่ครับ
หลายพันด้วย หายไปตั้งแต่ที่ที่จมน้ำแล้วก็มันก็หาไม่เจอ
ใช่ใช่ ก็ประมาณนี้อย่างอื่นไม่มีอะไรเบ็ดเสร็จ จมน้ำไปค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณ
รวมๆแล้ว
มาสองสามพันนะครับ
ประมาณสองสามพันสองสามพันนี่ค่าล้างรถได้หรือยังพี่เทศ แหม
ก็ไม่มีอะไรมากก็กระจกบานหน้าครับ พี่เขาให้มา กระจกบานหลังเออกระจกบานหลัง กระจกบานหลังสามพัน
เนี่ยสามพันเข้าไปแล้ว
เออ แล้วก็มี
กระจกนี้ด้วยเนี่ยกระจกนี้ด้วย
เบ็ดเสร็จก็เหรอสาม สี่ห้า หกเจ็ด ประมาณเจ็ดแปดพันได้
นั่นนั่นเพิ่มขึ้นมาทีละทีละหน่อยทุกคน
ลืมลืมค่ากระจกข้างหลังไว้ลืมกระจกข้างหลังไป
เอาเราเคาะอะไรพวกนี้แล้วที่ที่ที่ต้องดีดที่ต้องเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่มันเคาะแน่รวมหมดแล้วเนี่ย
อืม
ค่าเคาะเอ่ยค่าฟิล์มเอ่ยค่ารีเลย์เอ่ย
แล้วที่ว่าไปลงน้ำมาเนี่ย คือ เครื่อง ที่ที่เราที่ไล่น้ำกันตั้งแต่ในที่นู่นแล้วก็มาที่นี่เขาเขาทำอะไรบ้าง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช้การได้ปกติ
โอ้โห พี่ยักษ์โคตรอึด
เนี่ยข้อข้อดีข้อดีของเครื่องไดเรกก็คือประมาณเนี้ย ไม่ คือไม่ใช่มีระบบคอมพิวเตอร์มาเกี่ยวข้องไม่มีระบบสมองกลเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเป็นระบบ manual manual พื้นพื้นเดิมๆเลย
อื
คือน้ำมันเข้าก็ไล่น้ำออกไล่น้ำออกก็สตาร์ท
ม
ไล่น้ำติดปกติ
โห
นี่คือรถออฟโรดอะข้อดีของออฟโรดที่เขาใช้เครื่องอย่างนี้กันก็คือหนึ่งคือซ่อมง่าย ไม่จุกจิก เลอะน้ำเลอะโคลนได้
อืม
แต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าก็ ต้องมีคอมเสียบต้องมีอะไรยุ่งยากอันนั้นเราก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ด้วย
มันก็จะยุ่งยาก อืมอันนี้มันเป็นข้อดีของรถรุ่นเก่าเครื่องรุ่นเก่า
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมีโช้ค โช้ค เปลี่ยนเอาของเก่าใส่
อ๋อทำไมอ่ะ
อันอันใหม่มันแตก แล้วก็มีปั๊มน้ำเอ้ยปั๊มน้ำปั๊มลม ปั๊มลมก็ได้พี่บนตรีบ้านโป่ง
เจอ อ๋อปั๊มลมนี่พี่มนตรี
พี่ พี่บนตรีเหินฟ้าเขียว
เหินฟ้าเขียว เขาก็ยังคิดถึงของเขาอยู่นะ
อืม ยังปรึกษาหารือกันอยู่ตลอด น็อตหลุด
นี่เท่ากับว่า มาโชคมันแตกเลยเหรอ อันนี้ก็
โช้คมันแตกนะโช้คมันแตกนานแล้ว
อ๋อโชคมันแตกนานแล้วมันไม่ได้แตกแค่ตอนที่เราไปลงน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นโชคคู่เก่าเอามาใส่กลับมาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
รายละเอียดอื่นก็
แล้วก็มีปั๊มลมนี่ก็คือ
ปั๊มลม แอซิน
อืมอันนู้นก็ที่โชคที่ว่ามันมีปัญหา เดี๋ยวเราก็จะคงสภาพเอ่อร่องรอยตรงนี้เอาไว้
เพื่อความขลัง
เพื่อความขลังและเตือนว่า ให้ระวังมากกว่านี้
อื่นก็ไม่มีอะไร
เดี๋ยวแอบขึ้นไปดูข้างบน
เรือมันก็เป็นรอยอย่างนี้แล้ว
เออ มันดีดขึ้นมาแทบจะไม่มีร่องรอยอะไรมากมายเลยอะ ไอแต่ไอที่สีมันแตกๆนี่คือมันแตกอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าบางทีมันโดนแดดโดนฝน มันก็ไม่ได้อะไรเยอะ อ่ะแล้วก็ฝากระโปรงที่มันพับหัก
ก็
นี่อันนี้รอยใช่ป่ะ
อ่าฮะ
อันนี้คือฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมอ๋ออันนี้อันนี้อันอันนี้เรากลับมาปะหรือว่าอันนี้อันใหม่
ไม่ขับมา
อันนี้ที่ว่าเราไปเจอใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะทุกคนรอยที่ว่า ฝากระโปรงมันหักพับไปอ่ะตอนที่เราขึ้นเนินมา เขาก็ มันทำอะไรอ่ะอย่างเงี้ยดาม
ตัดกลับ
<laughs> ตัดกลับ ตัดกลับ เฉยๆโอ้ไม่แต่มันก็เหมือนมีรอยเนาะ
นิดหนึ่ง
เนี่ย เป็นเส้นยาวไปนู่นเลย นิดนึง ไม่เป็นอะไรเยอะ
ออฟโรดไม่แพงอย่างที่คิด <laughs> ไม่แพงอย่างที่คิด
แพงมากกว่าที่คิด
เท่า เท่าที่เมียจะสามารถรู้ได้
<laughs> มันต้องมีอะไร เมื่อกี้แอบไปเลงเอาท่อขึ้นฝากระโปรงอย่างเงี้ย
<laughs> ไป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 โอเค
โอเค
ก็ประมาณนี้ครับผม
ก็ประมาณนี้
มันก็ต้องขึ้นแล้วครับบ่าวโปเพื่อนขึ้นหมดแล้วตัวเองยังอยู่ได้ไง
เฮ้ย เพื่อนขึ้นมาแล้วตัวเองจะอยู่ได้ยังไงเขินแย่ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเจอลูกยุเข้าไปอย่างเงี้ย เป็นสัมพันธ์เนี้ยละแก๊งเนี้ย วันนี้มาพิเศษพิเศษ พิเศษว่าพี่อู๊ดมีลูกใหม่ นี่
โอ้ มีแอร์มีแอร์
อวดโฉม อวดโฉมคันใหม่พี่อู๊ดด้วยนะคะ นี่ ฉันได้แต่ใดมา
ไม่รวมยังไม่ต่อ ข้างหลังเป็นก่อยนี่แหละพี่ปาเจโร่นึกว่าเป็นของโตโยต้าเลยใส่คันนู้นเป้าหมดสิ้น
ที่มาที่ไปยังไงคะเนี่ยคันเนี้ย
อ๋อพี่พี่เขาให้มาใช้เข้าสวน
อ๋อเขาให้มาใช้เข้าสวนเข้าสวนต้องขนาดนี้เลย
ใช่
น้อยๆไม่ได้เลยนะ <laughs>
ปาเจโร่ นี่ปาเจโร่แอร์
อันนี้ต้องมาแต่งเพิ่มป่ะคะพี่
แต่งมาแล้วมาอยู่กินกันเฉยๆ
โอ้โหแต่งกันแล้วอยู่กินกันเฉยๆไปหนึ่งดอก
เอาเข้าไร่เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกทำอะไรไม่ได้เมีย
เอ้ยอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เมียบ่นแน่
<laughs> ถ้าเมียไม่บ่นนี่จัดเต็มเลยใช่ไหมพี่
นี่ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าเอาไว้ เข้าไร่อย่างนี้แหละ
เอา
มันทุกถังนู่นนี่นั่น
เนี่ยรถเข้าไล่พี่อู๊ดนะคะ มาชมรถเข้าไล่พี่อู๊ดกัน สวยสวยสวย นี่นะคะ ลูกใหม่พี่อู๊ด อุ้ยข้างในยังแวบอยู่เลยอ่ะ อืม นี่รถเข้าไล่ รถเข้าไล่ยังต้องไปทรงนี้เลยอ่ะ พี่รถแอบเห็น เมื่อกี้พี่เทปเปิดออกมาปุ๊บเราเจออะไรใหม่ เราเจอเราเจอลำโพงใหม่ เราเจอลำโพงใหม่ เสร็จแล้วอันนี้คือ คือติดใหม่หรือยังไงพี่เทส
ก็คือรื้อลำโพงออกพี่โอ๊ตเลยน่าจะหาฝาครอบมาใส่ให้ข้างในมีลำโพงที่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ
<laughs> หลอกเฉย
อ๋อ ล็อกไว้เฉย อ๋อข้างในไม่มีลำโพงทุกคนเอามาแปะไว้ให้มันเท่ๆข้างหน้ามีไหม
ไม่มี
ข้างหน้าไม่มีอยู่แล้ว มีอะไรอีกไหมข้างในอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
<laughs> ข้างในมีอะไรใหม่ไหม อ๋อแล้ววิทยุสรุปสุดท้าย
รื้อออกหมดเลยอ๋อวิทยุวอนี้ก็ น่าจะเสียใช้ได้ตัวหรือมั้งตัวแดง
อ๋อ นี่ตรงนี้ก็คือวิทยุเนี่ยรื้อออกหมดเลยเพราะว่ามันน่าจะช็อตหมดเลย
อืมปกติไม่ได้ฟังอยู่แล้ว
อืม แค่คุยกันก็ร้อยเรื่องแล้ว
ตัดเครื่องให้ดูเลยครับ
ฟังเสียงหน่อยสิ อุ้ยสตาร์ทนิ่มๆ อ๋อ เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
เรือนไม้เรือนไม้
เรือนไม้ ได้เรือนไม้มาใหม่
เป็น อันนี้ของพี่ณพี่ณพี่ณเอามาให้
อันนี้พี่ณ พี่พี่ณอนุเคราะห์มา อ่ะอันนี้มันอ๋อมันต้องอ๋อมันเปลี่ยนกระจกไง อันนี้มันทีแรกมันติดอยู่กับกระจก เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ เสียงเครื่องยังนิ่มอยู่เลยทุกคน เสียงเคกก็ยังเคกอยู่เหมือนเดิม แกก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  เครื่องหน่อยดิ